โครงการที่มึงทำอยู่เหมือนกูมั้ง กูเห็นใหญ่โตเลยน่าว่าค่ายดีนะ
อืมมันก็เรื่อยๆแหละเพื่อน เออถ้าพูดไปก็นึกถึงตอนเด็กๆเนาะ โดดเรียนหนีเที่ยวแบมือขอตังค์พ่อแม่ โตมานี่เหนื่อยชิบหายเลย
เออจริงว่ะกูไม่อยากโตเลยว่ะ
เหมือนกัน
แจ็ค
ไอ้แจ็คคุณยังไม่มาเลยแล้ว
งานตัดผมมานี่อยู่ตรงของแกตายเฮ้ยเต้นก็รู้ตีนะเดี๋ยวกูมาจ้ากูติดประชุมเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก่งนะมึงจบมาไม่กี่ปีเป็นนักธุรกิจแล้ว
เออ ไปดีไหมเพื่อน
เออแจ็ค
เออ
เสือถาม
ว่าดีเลยเพื่อนนั่น ไอ้เสื้อนั้นมึงรักว่ามึงไปนอนตับหนังสือพิมพ์มัน ว่ามึงเพิ่งรุดร่างเหรอ
เออทำไมว่าเพื่อนงั้นนะ
เฮ้ย
กูเปิดร้านตัดผมมันเป็นสไตล์เลย
เอ๊ะ ถ้าตายเลยอยู่มาจะตุ้นอยู่ เออไอ้ต้นได้ข้าวบ้านมึงก็เปิดโครงการไหมอ่ะมันปื้อมั้งอ่ะ
มันก็ดีแหละแต่ว่าทำกับพ่อแม่อะเขาก็มองว่าเราเป็นเด็กอยู่งั้นอะ
เฮ้ย เลยมึงออกมาลงทุนกับกูนี่มึงเกี่ยวกูดีลงทุนหุ้นนี่แป๊บเดียวนี่ได้กำไรนัดเนี้ย
น่าสนอยู่นะ
อืม
เออ แล้วกูจะเอาเงินจากไหนมาลงทุนกับมึงวะ ทุกวันนี้อยู่บ้านช่วยทำงานพ่อแม่ คิดว่าได้ตังค์เหรอ ถ้าไม่อยากชวนลงทุนนะช่วยได้เสือนู่น
อยู่ไหนเชื่อ ตัดผมในวันร่องรามรอยแม่บ้านกูอย่างได้มาว่าเรา
โอ้ยมึงพูดแรงไป เสือเป็นแค่ตัดผมมันถ่ายคลิปลง YouTube เขาเรียกอะไรนะยูทูบเบอร์ใช่ปะ
ไอ้ใต้คลิปบาบาบอบอไปวันวันนะไอ้กูเลยเอ็นดูแม่มันจริงเป็นทางคู่ซ่อนคนอื่นได้ซ่อนโลเองไม่ได้
มึงนี่หมาไปเลยนะ นี่มึงดูถูกกูได้นะแต่มึงอย่ามาลามปามถึงแม่กูไอ้ที่มึงเรียนชูมันไม่รู้เขาช่วยอะไรมึงมั่งนะแต่ไม่ได้ซ่อนสันดานมึงเลย นี่ชอบดูถูกคนชอบเหยียบคนอื่นเอ๊ะและไอ้ตำแหน่งที่มึงภูมิใจนะภูมิใจนะไม่ใช่พ่อแม่มึงเลยแต่ว่าไอ้มัน ฮะกูโคตรเสียใจเลยว่ะเจอเพื่อนสันดานมันนี่ บ่สนหนังกันเลยนะหนังที่ร้านกูได้เลยหนังได้เต็มที่เลยเพราะร้านกูมันสะทุนคงจะเหมาะกับนิสัยสะทุนแบบมึงเลยเลยเต้นกูขอตัวว่ะ
ใจเย็นเพื่อน
ไอ้เต้นไม่ต้องสนใจมันจ้ะ มันกับเราอยู่คนละระดับกันนี่ถ้ามึงไม่ชวนกูมากูจะมาไอ้
กูว่ามึงเปลี่ยนไปเยอะนะแจ็ค
ไอ้เพื่อนกูเปลี่ยนไปเหมือนปื้อกูก็เป็นกูนี่แหละแค่ยศกับตำแหน่งกูมันสูงขึ้นมาอีกหนึ่งนี่
กูไม่รู้หรอกนะว่ายศหรือตำแหน่งที่ทำให้มึงกลายเป็นคนแบบนี้อ่ะ การดูถูกคนว่าหนักแล้วแต่การดูถูกเพื่อนตัวเองมันก็ว่าหนักกว่าว่ะ ถ้ามึงคิดว่ามึงทำแล้วแบบถ้าให้มึงดูสูงขึ้นเงี้ย กูกูไม่คบคนหนึ่งอ่ะ
ไอ้ตึ้งมึงอย่ายินดี
อืมไอ้คลิปที่มึงเห็นมันทำบ้าๆอะไรวันๆน่ะ กูบอกเลยนะว่าเงินเดือนมันอะสูงกว่าพวกเราสองคนรวมกันอีก แล้วในนิสัยที่มึงชอบดูถูกคนอื่นอะไรเงี้ย ก็ให้มึงเลิกทำซะนะเพราะว่าถ้ามึงจะทำอะจะไม่มีคนคบกูไปละ
เฮ้ยไอ้เติ้ลเพื่อน เดี๋ยวเฮ้ย อยู่ทำงานที่บ้านไม่ต้องมาหาเพื่อนวันนี้ก็ได้อยู่แล้ว คิดผิดเลยกูปบไอ้บูบูบูวันนี้เป็นเพื่อน
เป็นอะไรแล้วนี่แต่หนังต้นให้ใจอยู่
ก็วันนี้พบเพื่อนที่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยเพราะด้วยความที่ว่ามันทำงานสูงแล้วมั้ง
เฮ้ยไม่ต้องไปเคคนต่างรู้ไม่เอง
มันไม่ได้แค่ไหมแต่ว่าตอนที่ดูถูกเขาอะเขายังทนได้นะ แต่นั่นแหละลามไปถึงเมน
มันเป็นใครในบอกวันที่ก็กันไปโต๊ะ
พอละ เขาไม่ได้สนใจเลยเลยพอด่าไปเต็มทีเลยกัน เล่นเกมวะ
กินไม่ได้เถอะ
นี่เขาเล่นเกมนี่อยู่เกมสว่านแปดเก้าเป็นทีที่ว่ารวมเกมมากกว่าพันเกมแถมโบนัสแจ็คพอตก็มาด้วยสมัครก็ง่ายด้วยเอง
อืม
เค เอส Live เลย S S W A แปดเก้า มี S นำหน้าแค่นั้นเองสมัครง่ายมากนี่เห็นไหม
นี่ถึงหลักเติมเกมด้วยไหม
ไม่ต้องเติมเพราะเกมนี้มีแต่ได้กับได้
อืมเออเรื่องเกมช่างมันตะกูไปจัดการกูดีกว่ามียายกู
เดี๋ยว เออตอนที่เขาด่าพวกนี่คือไม่ปลื้อเขาด่าแม่ยาย
ไม่ปื้อ ไม่ได้
โอ้โห ครับเป็นนอนกับแม่ยายนะ
อ
เออพวกอะไรนอนกับืแม่หน่อย
ม อ๋อ ไม่ได้นอน
เออ
อ
ไปไปนอนกับแม่แล้วนั่นนอนแม่หน่อย
ื ม